สวัสดีนักเรียนวันนี้ครูอยู่ที่ โบเดไหลกาเควเฮลทรพรแล้วก็เรากำลังจะพาตัวว่าบาอีตาแล้วเราครูกำลังจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำในคูเลยคูของที่นี่นะเธอ
ในสระว่ายน้ำคุณครู
ฮะ เขาเรียกสระว่ายน้ำเหรอ
มัน
ฮัลโหลฮัลโหลครูจะพาไปเลยเดียวใจมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็มีทั้งกาเควด้วยเด็กๆมากันแต่ว่าเดี๋ยวจะพาเด็กๆเด็กๆตื่นเต้นไหม
ค่ะ
ตื่นเต้นทีเดียวลงไปเล่นน้ำในคูไหม อ๋อ ไม่ใช่ครูน้ำเกลืออะไรก็
สระว่ายน้ำ
อ๋อมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีควิดเด็ดกันแต่ว่าแล้วก็ครูจะพาพวกเธอไปเลยไปกันพร้อมยัง
พร้อมแล้วแต่ว่าบอกตาเดี๋ยวคุณครู
อะไรของเด็กนี้แล้ว
หนูอยากไปเล่นน้ำ
ไปกันลงไป ไปเราเดินขึ้นทางไหนดี ทางนู้นเหรอ
บันไดก็ได้
ฮะเดี๋ยวที่ เคยโจ้นั่งอยู่กันกับพระดี
โอ้
อ๋อหวัดดีลุงได้แล้วหวัดดีครับหวัดดีครับเราได้ไปไหนมาไหนแบบนี้
ผมมานั่งกินกาแฟนี่
วันนี้ เรานั่นมาตุ้มมาได้แล้ว
ผมมากล่าวเลยว่าวันเย็น
วันนี้ วันนี้บ่าอีป้าเด็กมามันตื่นเต้นกับกู้มาก็เด็ก
จ้า
จ้า
ครับ
อ๋ออันนั้น
กู้มันยาว
อ๋อ
จ้ามันสั้น
อ๋อ จ้านี่มันสั้นๆแต่ตืบอยู่
เติบแล้วเติบแล้ว
จ้ามันนี่นะ
จ้า
แต่ลูก
มันอนุกู้อ่ะกู้ลูกคุมยาว
อ๋ออันนี้จ้า
จ้า นัวป้าเด็กไปแล้วน้ำตอนนู้นโอ้บายนูกินกาแฟแล้วตั้งกาแฟแล้วก่อนก็ได้
เดี๋ยวป้ามารู้จักเจ้าของกันก่อนแต่เดี๋ยวใจมานี่ก่อนค่ะเด็กๆเก็บไปประนุใจ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่เบิ้มเจ้าของบูดอะไรตรงนี้นี่มันอยากได้บางทีที่นี่ตรงนี้
มีร้านกาแฟมีฟิตเนส มีซาวน่ามีอบสมุนไพรแล้วก็มีสระว่ายน้ำครับ
อย่างเจ้าหน้ารู้จักไหม
ซาวน่า
รู้จักไหมลูกเจ้าหน้า
แก้วปลาทูมาย่ำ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 
มันจ่ายคนละเจ้ากันนะ
อันก็เจ้ากันเลยเจ้าไอ้แมวอันนี้เดี๋ยวป้าเด็กตำรวจคนกันนั้น
ได้ครับ
ตามสบาย
ตามสบายเลยครับผม
ได้ตามมาเลยกันเลยเถอะพระนี้จะเป็นกาแฟแล้วก็ พระดูจะเป็นเจ้าหน้าเดี๋ยวพามาเลยเจ้าหน้าก่อนแป๊บนึงทำไมเขาทำแปลกๆจังเจ้าหน้าที่ดี
ห้องน้ำคุณครู
ฮะ
ห้องน้ำ
อ๋อนี่ห้องน้ำเหรอ
มัน
อ๋อไม่ใช่เจ้าหน้า
อีกที่นึง
อ๋องั้นเหรอแต่ว่าห้องน้ำแต่ดีกลิ่นไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ
เนี่ยก็เขียนว่าเหม็น อะไร
เมน
อ๋อเมนอ๋ออันนั้น โอ้นี่เราหน้าอยู่ประดีก้าวปิดรูจิตหนึ่งนี้อ๋อ ทุกคนทำปลือดีอะแต่ก็มาเลยก่อนทีโอ้ นี่กล้องเจ้าหน้าเลยนะ รู้จักไหมกล้องเจ้าหน้า
อยากเข้าไปดูด้วย
ฮัลโหล อยากเข้าไปเลยเหรอมีคนอยู่ไหมไม่มี เข้าไปเลยหอมจังเลย นั่งบ่ายจังตัวว่า
มีหม้อเลย
ฮะ
หม้ออะ
ไม่ใช่หม้อไอ้นั่น เนี่ยเขาจะ การทำเจ้าหน้าเขาจะเปิดไฟแต่ลูกกิน ลูกกินรู้จักไหมลูกกินเขาเรียกอะไร
หินก้อน
เขาเรียกอะไรก็
หินก้อนหิน
อะไรนะ
ก้อนหิน
ก็หี แหล่งให้จัดนี่ไม่ใช่ลูกปลาม่าที่แหละ
กูก็แหลงไม่ชัด
อ๋อครูก็แหล่งไม่ชัดอันเหรอ อันดับแรกเขาจะเอาเปิดไฟใส่ก้อนหินให้ก้อนหินมันเดือดให้ก้อนหินมัน มีความร้อนแล้วก็เขาจะตักไอเดียลงไปตราให้มันเกิด
ควัน
ไม่ใช่สิ มันไกลๆกว่า มันจะเป็น ไอน้ำ แล้วก็มันจะขับเหือแล้วก็ ไอ้สิ่งไม่ดีของร่างกายไอ้เรียกของเสียจากร่างกายงอกทางรูขุมขนแล้วก็ไปนั่งข้างนอกหวานหายใจไม่งอกแล้วครู ดีป่ะ
อีกข้างนึงก็มี
อ๋ออีกข้างหนึ่งก็มีโอ้มือลอยปลานู่นน่ะพระดูไม่ใช่เจ้าหน้านะพระดูเป็นอบสมุนไพรตัววะเนี่ยเขาอบไว้เต็มเลยนี่เห็นไหม อันนี้ก็อบเป็นสมุนไพรไว้
ไม่ใช่
อันนี้เป็นสมุนอะ
ที่ล้างจาน
ฮะ
ที่ล้างจาน
อ๋อมันตีที่ล้างจาน
อันนี้คือใบจาก
อ๋อใบจากไม่ใช่สมุนไพรอันนั้นสมุนไพรอะไรใบจาก
จ้าอันนี้สมุนไพร
ไปเลยกล้องอบสมุนไพรอ๋อเปิดตัวเองแล้วนักเรียนเรามันจะเป็นเหมือนกันพระดูนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยสมุนไพรมันอยู่กับพระในเขาจะใส่สมุนไพรไว้แล้วก็ ไอ้สมุนไพรมันจะงอก พูดต้องพูดชัดๆนะเด็กๆมันจะงอก แรงที่ แรงที่
มันจะงอก
งอก <laughs> มันเป็นไงออกมาไงเป็นไงอ่ะเป็นไง
ไอ
ฮะ
ไอ
มันเตอแหละไม่จับ เอาปิดทีนี้ปิดปิดปิด อ๋อปิดไม่ลงอ๋อหยิบมือ อ๋อเหรอไปเดี๋ยวเราพาไปเลยควิดเด็ดก่อน ตู้เปิดเองแล้ว ตำปลือ
หนูแค่ขึ้นมาแบบ
หยิบหยิบหยิบเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบไปเลยพอดีไอ้ที่เป็นที่งอกกำลังคายเป็นควิดเด็ดแต่ว่าเดี๋ยวครูจะมาอธิบายตรงนี้ก่อนนะอันนี้คือพวกนี้เราต้องเลให้เท่ากันใช่ไหมเหมือนอันนี้กับนี้ใช่ไหมมันจะเท่ากันใช่ไหมแล้วเราก็เอามาสองอันแล้วทีนี้หลังจากนี้เราจะไปตัดป้องแล้วก็เอาป้องมาวางไว้ตรงกลางแล้วเอาไปตุ้มดินเลยเตอไว้ล่ากันเตออันนี้แหละก็ทำไว้ปะนั้น
อันกัน
อ๋อไม่ใช่รถตุ้มดินเหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออันเหรอ
มันคือที่เครื่องออกกำลังกายยกแล้ว
อ๋อดัมเบลเดี๋ยวมันพลัดลูกไม่ได้เลยนะเดี๋ยวมันพลัดและอิบตีน ฮะ
อิบตีน
งั้นนี่แต่อันนี้เป็นที่ดอนแล้วก็ อ๋ออะไร
เครื่องออกกำลังกายคือ
ก็ดำปลือ ก็เดิน ออกมาเดินเปลือ อ๋องั้นเหรอไม่ต้องขึ้นไป
ครูอันนี้มัน
ฮะ
ครูนั้นอะไร
เดี๋ยวแรกก่อนโอ้ ก็ให้เด็กปีนขึ้นตรงนี้แล้วขึ้นปีนมานี่แล้วก็ไปโหนอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
ครูนี่
บึนเหมือนแล้ว
เดี๋ยวเด็กทำตาม
ไม่ใช่ไม่เอามาพระดีเด็กๆค่ะมา เอาพระ <laughs> แหลงตามครูมาแล้วมาพระดีมาไปเราไปเลยพระดูกันเดี๋ยวครูจะเสกให้ประตูเปิดงอก เปิดงอกแล้ว
พ่อกดตรงนั้นเอง
อ๋อกอดเหรออ๋อ ให้ไปเปลี่ยนชุดกันป่าใดแล้ว เอา
ตั้งนานแล้วครู
ฮันเหรอ ไปเปลี่ยนชุดใส่นี่
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ
อะไรก็ ลู่ล่าเม็ดอย่าเช็ดกับเสื้อทีเอาได้กินดมเติมพลังไปเล่นน้ำกันก่อนนะเดี๋ยวใจเคยคว้าวอ่ะตัวเดียวแต่ฮะ
แม่
แม่ไปคว้าวกัน <laughs> ลูกบอกว่าแม่ไปคว้าวกันตัวเดียวไปเล่นน้ำต้องระวังด้วยนะเล่นจะยังปลิงไหม
คนละอันกันในนู่นในครู
อ๋อได้คู่เหรอดูเดี๋ยวป้าเด็กไปเล่นน้ำนะ
ทำไม
ตอนนี้เด็กลงไปแล้วเธอว่าเด็กลงน้ำไปแล้วโอ้โหอย่าดูดปนนั้นเลยตุ้น หนุกไหมหนุกเหรอ เอากล้องไปเลยบรรยากาศในน้ำมั้ง อันนี้ปลือแล้วเด็กนี้
ดำน้ำดำน้ำ
ดำน้ำไหนก็ดำเปลือ ดำเปลือดำนะ โอ้ปิดจมูกแล้วลงไปเลยเอาไหนไหนไหนเด็กๆดำน้ำเลย เอาดำปลอมกล้องไปเลย ไม่ใจป่อนมูกพี่
โอ้ดูดูดูนะจ้าดูดูนะจ้าดูนะจ้าดูนะจ้าเอาทำมือนะจ้าทำมือ นะจ้าทำมือ
นุกมานุกมา
สนุกสนุกพอใจอยากลงไปเล่นด้วยไหมอยากลงไปไหม
อยากลงแต่ไม่ไปจุดตี
อ๋ออยากเห็นคุณครูใส่ชุดว่ายน้ำ
ใส่แล้วครูใส่ตูปีดดูละครูใส่
วันปีดอ๋อ
ตูปีดก็มี
ตูปีดเหรอสองชิ้น
สองชิ้น
อ๋อ
ก็คือถ้าตูปีดมันจะเป็นสองชิ้นไงมันก็มีบวกกับรองเท้าไง
ไม่ใช่ เสื้อกับกางเกง
อ๋อเหรอต้องมีบวกแล้วก็รองเท้าตูปีดไอ้เอิญพลอยไปเลย ว้าวเด็กกันเดียว
ได้ได้
ขึ้นจากน้ำกินมาม่าลุย
หิวแล้วกูหิว
เหนื่อยกันแล้วไปกินข้าวว่ะไปนั่งที่ลุงลุงทำกับข้าวไว้ลุยแบบแล้วมาเร็วเดี๋ยวป้าไปเลย พระใด ไปกันพระดูมาพระนี้เร็วลูกมาสวัสดีค่ะยังครับลูกสวัสดีค่ะป้ายังสวัสดีค่ะท่านประธานถึงมานานแล้ว
มาถึงจะปักแล้วครับ
อ๋อฮัลโหลคนนี้ประธานเหรอฮัลโหล ประธานบริษัทเหรอ
ผมคนเก็บหญ้านี่
โอ้ประธานคนเก็บหญ้า
ผมคนเก็บหญ้านี่ โอ้ประธาน
โอ้คนนี้ประธานสวัสดีครับสวัสดีครับตกลงใครนั่งทอนี่ตอนเดียวใจประธานนั่งยี่
ท่านประธานครับ
โอ้ อะไร ต้องยืนแค่แป๊บนึง
ค่าของค่าแรงงวดนี้เบิกกับคนนี้นะ
อ๋อไปนั่งรู้วะ ไปนั่งประดูดีป่ะแนะนำตัวเป็นทางการนี่คือพี่เบิ้ม เจ้าของโมเดิร์นไรแล้วก็นี่เขาทำอะไรก็โมเดิร์นไรนี่เป็นบริษัททำอะไร
ทำหมู่บ้านจัดสรรครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผม
ไก่เรือนนี่นะ
ไก่เรือนครับไก่เรือน
อ๋อเหรออย่าลืมไปอุดหนุนกันนะเธอเพราะว่านี่คือสปอนเซอร์หลักเราเธอถ้าไม่อุดหนุนแค่เราจะไม่ดีสปอนเซอร์แต่ว่าสุดท้ายนี้เธอพวกเธออย่าลืมเข้าไปกดติดตาม ช่อง ตามไปเลยด้วยแล้วก็ช่องพี่เงโพดำช่องจิมเลบายเงโพดำแล้วก็มีเครื่องแกงจิตุราชอีกช่องหนึ่งแล้วก็ โมเดิร์นไลท์ตอนนี้มีเพจไหม
มีครับมี
โมเดิร์นไลท์แล้วก็เข้าไปเลยเตอใครสนใจบ้านปันปลือหรือว่า เธอต้องเข้าไปนะเพราะว่าสปอนเซอร์เราเธอต้องเข้าไปเลยนะแต่ว่าโมเดิร์นไลท์นะเธอเข้าไปในเพจกันแล้วติดตามกันนะเธอว่าไปกันก่อนแล้วเธออย่าเสียงดังที่ไปแล้วสวัสดีค่ะ